สวัสดีครับอาจารย์หนุ่มครับวันศุกร์ที่ 2 มิถุนายนนะครับ 7:36 น.เราดู ภาพรวม XAU ภาคกลางวันนะครับวันนี้ นะครับระหว่างวันนะ อีเวนต์ไม่มากนะครับคาดว่าในสำคัญจริงน่าจะเป็นภาคค่ำนะครับวันนี้ผมดูบน Forex Factory เลยนะครับวันศุกร์ที่ 2 เดือนมิถุนายน นะครับ ภาคเช้านะครับสะท้อนได้หมดแล้วนะครับ แล้วก็ภาคบ่ายนะครับมีน้อยนะมีอยู่2ช่วงเองนะครับบ่าย 45นะครับแล้วก็บ่าย 2นะครับ Impact ไม่รุนแรงเท่าไหร่นะครับ สำหรับคนติดสนะนะเมื่อคืนนะครับ พิมพ์ไว้ก่อนนะเดี๋ยวนะครับ พิมพ์ตำแหน่งที่เราติดไว้ก่อนเพราะว่าลักษณะการที่มัน ข่าวภาคบ่ายน้อยๆเนี่ยนะครับมันอาจจะ ราคาอาจจะเคลื่อนที่ไม่นะครับไม่ได้เลือกทางชัดเจนนะครับก็อาจจะยังได้ทำให้เราได้ปรับพอร์ตได้ นะครับก็เดี๋ยวพิมพ์ไว้ก่อนนะ เดี๋ยวเราดูคำถามพวกเราหน่อยนะครับ เราดูภาพเมื่อคืนกันนิดนะเมื่อคืนเนี่ย มัน ดีดตัวกลับไปนะ ตัว XAU นะครับเอาตอนที่เขาดีดกลับไปก่อนนะครับ5นาทีเนี่ยนะ5นาทีเราบาย นะครับมองบายขึ้นทางนี้80 82เมื่อคืนถึงนะครับแล้วก็กลับตัว พอกลับตัว sell สั้นลงมานะครับ sell สั้นลงมานะ แล้วก็ ของคู่อื่น US 30มีเด้งนะครับ US Oil นะครับ มองเด้งนะครับย่อมา รับบายนะครับแถวแถว 69.5 69 พอรับได้นะครับ ของเมื่อคืนคุณ ลูกหมูว่า sell สั้นได้ไหมนะครับคิดว่ามันจะขึ้นก่อนนะไอ้ถ้า sell เนี่ย มันก็ได้สั้นจริงแต่มันดึกแล้วเมื่อคืนใช่ไหมครับที่บอกว่า มีโอกาสจะขึ้นมาทาง 71.5 72.5 ได้นะครับถ้า sell นะครับ sell สูงไว้นะครับได้แค่ย่อนะครับ นะครับแล้วก็ของคุณนกนะครับน่าจะติดของเมื่อคืนนะครับ ก่อนเที่ยงน่าจะลงมาถึง72ไหมมีนะ sell 77นะครับ72ก็ถ้ามัน ซึมออกข้างให้เช้านี้นะครับหรือกลางวันเนี่ยนะ แนวที่พอเป็นไปได้นะฮะ71 68นะครับสันนิษฐานว่ามันก็ยังเป็นการย่ออยู่ นะครับถ้าย่อมา ไม่หลุด68เนี่ยมันอาจจะยก high ยก low กลับไปนะครับระยะสั้นนะ มองย่อมาก่อนนะแต่ว่าถ้าจะมองขึ้น ก็ให้เขาลงมาก่อนแล้วก็รอบ่ายตอนที่เขากลับตัว นะครับ พักกลางวันก็มองว่าซึมๆมาก่อนนะครับ ดังนั้นเดี๋ยวเราดูภาพตอนนี้เลยนะครับถ้าตอนนี้ก็ยังมองเหมือนเดิม นะครับเดี๋ยวเราดู XAU เสร็จเราไปดูดอลลาร์เด็กเพิ่มนิดหนึ่ง นะครับภาพของเมื่อวานผันผวนมากๆนะครับ เมื่อวานเนี่ย ถ้าเราดูภาคกลางวันเขาลงแบบนี้ลงมาลงเด้งลงเลย อันนี้เป็นชุดย่อฮะ แล้วก็พอเขากลับตัวนะเราตี trend line และความชันไว้ครับ พอเขาเบรกเส้นความชันไป นะครับมีการยก high นะ อันนี้ตามหลัก Dow Theory นะครับ ตอนที่เขาย่อเนี่ยเขาทำ low นะครับแล้วก็เด้งทำ high แล้วก็ทำ low ใหม่ นะครับแบบนี้ new low นะ หลังจากนั้นมีการกลับตัวยก high นะครับย่อลงมา ทำ low 2เนี่ยแล้วก็ new high ทำ high 3ไป นะครับตอนนี้คาดว่ามันติด high 3ใช่ไหม TP เมื่อคืนนะฮะ แล้วก็กลางวันนี้มีโอกาสจะซึมมาทางนี้มาทำ low 4นะครับถ้ามันเป็นตาม pattern นี้เดี๋ยวมันจะขึ้น5ต่อ แสดงว่ามันยังขึ้นไม่จบนะ นะครับแต่ถ้ามันหลุดหัวที่เขาขึ้นไปเมื่อคืน นะครับถ้าหลุดหัวขึ้นไปเมื่อคืนนะอันนี้คือจะลง นะครับฉะนั้นเดี๋ยวเราดูภาคกลางวันก่อนนะว่า ไอ้ที่ซึมๆมามันเป็นย่อเพื่อจะขึ้นต่อหรือลงไปเลยนะครับเงื่อนไขก็คือถ้ามันลงไปเลยนะครับ มันมาทดสอบประมาณ198ถ้ามันหลุดลงมาเนี่ยมีโอกาสจะลงต่อ นะครับแต่ถ้าไม่หลุดเขาจะเห็นเขากลับตัวยก high ยก low กลับไปทางนี้ นะครับซึ่งเราจะเขียนให้ละเอียดกว่านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะวัดให้ดูทีละชุดนะว่าถ้ามันเป็น pattern ของ ในลักษณะของการที่ขึ้นเป็นเทรนด์นะครับการขึ้นเป็นเทรนด์เนี่ย ถ้าเป็นในทิศทางขึ้นนะ มันอาจจะขึ้นแบบนี้ฮะ นะครับเป็นเทรนด์นะขึ้น1นะย่อลง2นะขึ้น3แล้วกำลังจะย่อลง4นะครับแล้วก็ไป5นะครับผมจะวัดให้ดูทีละชุดนะการขึ้น1ย่อ2เราวัดย่อ retrace ใช้ Fibo นี้นะ retrace นะครับคลิก low คลิก high ตีขวามือ อย่างเมื่อคืนย่อมาถึงแนวสำคัญพอดีนะฮะอันนี้เป็นทาง Fibonacci level เขาเรียกว่า golden ratio นะ Fibo Fibonacci นะครับ เราใช้ตัว retrace นะครับ ลักษณะการขึ้นมาแล้วมันย่อลงมาเนี่ยนะครับ 60.8% เนี่ย มันเป็นสัดส่วนทองคำนะ มันพบบ่อยมากนะครับ ลักษณะการย่อมาเท่านี้นะโดยส่วนใหญ่มันจะ new high นะ มันจะเป็นการยก high นะครับ แล้วก็ย่อลงมาทำ low นะครับ แล้วก็ขึ้นใหม่เป็น high 3 เมื่อเขา new high ผ่านหัวหนึ่งมา เขาจะทำ high ใหม่นะครับ ซึ่ง high ใหม่เนี่ยเรา forecast ได้นะTP ของคลื่น3มันเท่าไหร่ นะครับ เราจะใช้การวัดเป้าหมายโดยที่ ผมจะใช้ Fibo ตัวนี้นะครับ นี่ นะครับ บน MT5 เขาจะเรียก expansion เนาะ เราเอาเมาส์ชี้ก็ได้ครับ ตรงนี้ก็เรียกว่า Fibonacci expansion นะบน MT5 นะครับ วิธีการคลิกนะครับ เราคลิกเลือกก่อนนะครับ แล้วก็ จุดเริ่มต้นใช่ไหมฮะแล้วก็คลิก high นะครับ ลากจาก high ลงมา low นะครับ เราจะได้ TP พอดีนะครับ เหมือนจะพอดีเลยนะใครบอกมั่งนะครับ คือ ผมเทรดมาสักพักใหญ่ๆแล้วเนี่ยนะครับ มันค่อนข้างจะแม่นยำนะ ผมพบบ่อยมากว่าถ้ามันเป็นคลื่น3เนี่ย คลื่น1ย่อ2ขึ้น3เนี่ย มันจะอยู่ประมาณ 106.8% ถึง 200% นะครับ เขียนให้ดูประมาณนี้นะ ลักษณะการยก high นะครับ ย่อมาแล้วก็ขึ้น high ใหม่เนี่ย นะครับ ถ้าเรารู้จุดแรกนะครับ low 0เนี่ย อันนี้ high 1แล้วก็ low ที่ยกเนี่ย นะครับ เราอยากได้ high 3เนี่ย โดยที่เราวัดเป็น TP นะครับ สัดส่วนตรงเนี้ย เมื่อเราเทียบ ถ้าตรงนี้คือ 100% นะครับ เวลาเราวัดเอามาวางที่นี่ นะครับ มันจะมี 100% เกิน 100นะครับ แล้วก็จะมาถึงโซนสำคัญ TP เขาอยู่ประมาณ 106.8% นะครับ ถึง 200% นะครับ พบบ่อยมากนะ ฉะนั้นนะ เวลาเราวัดเป้าหมายนะ เวลาเรา buy ใช่ไหม นะครับ TP นะครับ คาดหวังจะมาทางนี้ แต่ว่าเวลาเราตั้ง TP เราไม่ต้องตั้งเป๊ะแบบนี้นะ ก็คือเราต้องเผื่อ spread เราไว้ด้วยนะ บางทีมันขึ้นไปแป๊บเดียวแล้วมันลงมา กลายเป็นเราไม่ถึง TP นึกออกไหม นะครับ เราเผื่อ spread ไว้นิดนึง แต่ว่าโดยทฤษฎีเนี่ยนะฮะ เราจะรู้ว่ามันเราคาดการณ์ว่าจะมาประมาณนี้นะครับ แต่ว่าเวลาเราตั้ง TP เราไม่ต้องเป๊ะมากว่าเราต้องถึง TP เพราะว่าบางทีมันติดค่า spread มันอาจจะไม่ถึงไงนะครับ ก็เอา ตามสัดส่วนมันก็จะมาประมาณนี้แหละนะครับ ทีนี้ถามว่าไอ้ที่ พอมันจบรอบหนึ่งการเคลื่อนที่ขึ้น3เนี่ย เดี๋ยวมันอาจจะพักเป็นคลื่น4แล้วมันก็อาจจะย่อลงมาแบบนี้ นะครับพิจารณาจาก high มานะลักษณะการย่อเนี่ยมันเป็น pattern ถ้ามันเป็น correction นะครับก็เป็น A เป็น B เป็น C เนี่ย นะครับถ้ามองเป็น Dow Theory ในทิศทางย่อก็คือเป็น ทำ low แรกนะครับทำ high ที่เด้งมานะครับแล้วก็ไม่ทำ high ใหม่มันก็จะลงมาต่อนะ อะไรประมาณนี้นะทีนี้ผมจะ วัดตรงนี้ดูว่า ถ้ามันย่อในกลางวันนี้นะ ราคาไหนจะย่อให้เราก่อนนะ เดี๋ยววัดได้ใหม่ทีนะครับวัดตรงนี้ low high แล้วก็ low นะถึงพอดีไหม ตัวเลขเมื่อคืนเนี่ยดูนะ นะครับคืออันนี้เป็นกรณีศึกษานะครับ ถ้าเราสามารถ forecast ตัวเลขพวกนี้ได้ นะครับเราก็มีโอกาสที่จะถือได้อย่างมั่นใจขึ้นนะ ดูออกไหม นี่ นะครับตอนที่เรา buy เนี่ยนะครับ เราอาจจะไม่ได้ buy ในตำแหน่งที่ได้เปรียบที่สุดนะครับแต่ว่า ลักษณะถ้าเป็นแนวโน้มยก high ยก low นี้นะครับถ้าเขาย่อลงมาเนี่ยเราพอ buy ได้ นะเขาย่อลงมาเนี่ยพอ buy ได้นะครับก็ TP นี่เห็นไหมนี่อันเดียวกัน นะครับ ทีนี้ไอ้ตรงที่ย่อมาเมื่อคืนตรงนี้ มันย่อมาจากตรงไหนเนี่ยลองดูภาพก่อนหน้านะ เราดูภาพก่อนหน้า มันก็ย่อมาจากสัดส่วนตรงนี้เห็นไหม ขึ้น ย่อแล้วมันก็จะขึ้นประมาณนี้นะครับ คือในแต่ละช่วงเวลานะครับพวกข่าวเนี่ย มันจะสนับสนุนให้เราเป็นบางราคาเนอะไหม เราก็จะพอประยุกต์เนี่ยใช้เทคนิคด้วยใช้พื้นฐานด้วยนะครับเทรด นะครับเราเหมือนมีตานะครับสองข้างนะครับไว้ดูด้วยกัน นะครับไว้ confirm กันนะครับจริงๆมัน ไม่จำเป็นว่าต้องเทคนิคอย่างเดียวนะแล้วคือแล้วหรือข่าวอย่างเดียวนะครับเพราะว่า มันเป็นศาสตร์ที่มันใช้ได้ดีทั้งคู่นะ confirm กันนะไม่มีตีกันนะครับ ไม่มีตีกัน นะฮะอยู่ที่เราใช้นะครับ แล้วก็ ก่อนหน้านั้น ตอน 5 โมงเย็นของเมื่อวานเนี่ยนะครับ คือ pattern มันมาตั้งแต่แรกเนาะใครดูออกมั้งว่า พอมันลงมานี้ใช่ไหมครับภาคบ่ายลงมาเด้งลงมาใช่ไหมครับแล้วก็มีขึ้น แล้วก็อาจจะมีย่อนะแบบนี้จะย่อลงมาแล้วก็จะ new high เนี่ย นะครับแต่ว่า เวลาเรา forecast เรา forecast ทีละช่วงทีละช่วงเนี่ยเราก็จะอัปเดตนะครับถ้ามันเป็นตามที่ผมว่ามันก็จะย่อมาใช่ไหม แล้วมันก็จะกลับตัวขึ้น นะครับไอ้ขึ้นเนี่ยเราก็ไม่รู้มันจะขึ้นเท่าไหร่นะครับมันขึ้นอยู่ที่ว่าไอ้ขาเนี่ยมันย่อเท่าไหร่ถ้าเรารู้ขาที่มันย่อชัวร์ๆแบบนี้ เราวัดแบบนี้ได้เลย นะอันนี้เป็นศาสตร์ของ Elliott Wave นะถ้าใคร ฟังผมเนี่ยผมจะพูด Elliott Wave ตลอดนะ ฉะนั้นก็ใคร นะครับสนใจแนวทางนี้ก็ดูไว้แล้วกันนะมันจริงมันมีหนังสือเขาขายอยู่นะมีอาจารย์สอนหลายท่านแต่ว่า ก็เป็นแนวทางว่าสำหรับคนที่สนใจจะมาต่อยอดนะครับก็ดูตามผมแล้วกันผมอัปเดตทุกวันนะครับทีนี้เรามาตามต่อว่า ไอ้ที่มันย่อมาเนี่ยนะ มันน่าจะย่อเท่าไหร่นะฮะเราก็จะใช้สัดส่วนของ Fibo ตัวนี้นะFibonacci Retrace นะครับวิธีการวัดเป้าย่อนะครับเราจะวัดจาก low 2ไป high 3นะสังเกตว่าผมตีไปขวามือนะครับ คือเราจะวัดแนวย่อเนี่ยนะ ถ้าเราวัดจากแนวย่อนะครับเราก็ควรรู้ low 2นะครับ high 3แล้วก็เพื่อจะ forecast TP ของ low 4นะครับโดยปกติไอ้คลื่น4เนี่ยนะ เราจะ เทรดเพื่อทำ position hedge position ประมาณนี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นย่อเพื่อจะขึ้นใหม่เนี่ยนะครับบางทีเราอาจจะเทรดได้สั้นๆนะครับ pattern ของ คลื่น4ถ้ามันลงเป็น standard นะมันจะลงเป็น3คลื่นแบบนี้นะครับ เป็น A นะเด้ง B แล้วก็ลง C เนี่ย ไอ้ขาที่จะพอลงเป็นเทรนนะก็คือคลื่น C เนี่ยมันจะหลุด low มาแล้วก็จะลงมายืดๆมานะครับอันนี้พอ sell สั้นๆได้นะ มันก็เลยเป็นที่มาว่า sell สั้นๆมานะครับถ้ามันลงตามที่ผมว่ามันก็จะใช้ให้แบบนี้แหละ นะครับเมื่อเช้าเนี่ยถ้ามันเป็นแบบนี้มันไม่ผ่าน ถ้าเขาไม่ผ่าน1978เนี่ยนะครับก็น่าจะลงลงซึมซึมมาใช่ไหม ไอ้ขาเนี่ย ขา C เนี่ย ถ้ามันเป็น A B C ใช่ไหมลง3คลื่นเนี่ยไอ้ขาเนี่ยมันจะชันที่สุด ถ้าเราเสียสั้นก็ได้ไอ้ชุดเนี้ยพอได้ แต่ตรงเนี้ยจะยากนะครับตรงเนี้ยก็พอได้สั้นๆนะครับสังเกตว่าลักษณะการเคลื่อนที่ตรงนี้ เราจะเห็นมันเป็นคล้ายๆเป็น ถ้าเรามองนะเราจะมอง หัวมาโลใช่ไหมแล้วก็จะมีเด้งทีหนึ่ง แล้วตรงนี้จะลงเด้งลงเด้งลงอันเนี้ย คือแนวโน้มมันจะประมาณเนี้ยแต่ว่าถ้าเราเข้าใจ detail มันนิดนึงมันจะมีเด้งๆ นะครับอาจจะเป็นเด้งหนึ่งลงหนึ่งก่อนเด้งสองนี่ลงสามเด้งสี่เนี่ยลงห้าเนี่ยแต่สังเกตว่ามันจะลง มากกว่าขึ้นนะมันก็เป็นเด้งเพื่อลงเด้งเพื่อลงนะครับแต่ถ้าเราเทียบภาพใหญ่เนี่ยเราต้องโฟกัส low นี้ไว้นะมันเป็น ไอ้ที่ลงมาเนี่ยถ้าไม่ทำ low ต่ำกว่า low ตรงนี้แสดงว่ามันคือการย่อนะ คือทิศทางมันลงมาเหมือนกันนี่แหละนะแต่ว่า ถ้าไม่ new low นะไม่ทำ low ต่ำกว่านี้ ถ้าไม่ new low นะ มันคือการย่อเพื่อจะขึ้นไปใหม่ฉะนั้นเดี๋ยวพอลงมาแนวสำคัญตรงนี้ นะครับเราอาจจะต้อง ตั้งรับนะฮะ ตั้งรับ buy เนาะ อันดับแรกเนี่ยเราจะ mark หัวนี้ไว้ก่อนนะหัวหนึ่งเนี่ย นะครับแล้วก็ เราจะดูว่าไอ้ที่ย่อลงมาเนี่ยมันจะลงลึก ขนาดที่ว่ามาซ้อนหัวหนึ่งไหมนะครับถ้าลงมาซ้อนเนี่ยจะบอกว่าแนวโน้มทิศทางขึ้นมันอ่อนแอแล้ว นะครับมันมีโอกาสจะได้กลับก็พอได้หรือ จะลงไปเลยใช่ไหมครับแต่ถ้าหลุดโลนี่คือลง นะครับแต่ถ้าไม่หลุดมันจะกลับตัวจากแนวสำคัญนะครับ 60.8% ถึง 50% นะครับบางครั้งอาจจะฉลับมาถึง 8% นะครับยิ่งย่อมากๆนะครับโอกาสที่มันจะขึ้นจะยาก นะครับคือถ้าเรารู้ pattern ประมาณนี้นะครับ เราก็จะพอจะถือได้หรือจะถือรอ เพื่อจะปรับพอร์ตหรือว่าถ้าเราถือตาม trend follow นะครับเราก็จะถือไปต่อตามเป้าหมายอะไรประมาณนี้นะครับฉะนั้น ตอนนี้ถ้ามันคือคลื่น C คลื่น C ที่กำลังจะลงขา C ตรงนี้นะ แนวที่พอเป็นไปได้นะครับก็ ถ้าเราวัด Fibo ไปเมื่อกี้ มันอาจจะลงมาแถวประมาณ 1973 นะครับ 71 หรือ 68 นะครับ อันนี้เราวัดโดยใช้ Fibo Retrace นะวัดจาก 2 low 2 high 3 นะครับ low 4 ได้ TP low 4 ฝั่งนี้ นะครับแต่ เราจะเห็นว่าในขาในคลื่นย่อยเนี่ยนะ ในคลื่นย่อยเนี่ยเขาลงแบบนี้มานะมีเขาเด้งแล้วก็จะลงมาเนี่ยคือถ้ายังไม่ new high ผ่านหัวนี้ เราจะพอวัดเป้าหมายทางนี้ได้นะฮะ คลิก high นะครับคลิก low A แล้วก็ไปเด้งไปวางที่ high B นะครับ ถ้าเรา Fibo มันซ้อนกันออกเอาชุดใหญ่ออกก่อนนะ ในภาพลองๆ ถ้าเราวัดแบบนี้เราเห็นว่าเขาลงมา เขา rebound ไม่ผ่าน high นะเด้งน้อยนะครับถ้ามันลงมาตาม pattern ที่ว่านะมันจะลงมาเป็น1ก็เด้ง2ลง3นะครับเด้ง4ลง5อะไรประมาณนี้1 2 3 4 5ซึ่งมันเป็นคลื่นย่อยของขา C เนี่ยแนวที่พอเป็นไปได้นะ70เนี่ยมีโอกาสถึง นะครับเวลาเขาจะกลับตัวนะครับเราต้องตี trend line และคำสั่งแบบนี้ไว้ นะครับไว้ confirm นะ ถ้าตี trend line แบบนี้ไว้ถ้าก็กลับยืนเหนือ trend line เนี่ยมีโอกาสที่จะเป็น ยก high ยก low กลับไปเพื่อจะขึ้นคลื่น5นะครับในกรณีที่มันขึ้น5นะครับเดี๋ยวผมจะ forecast คร่าวๆดูนะ ในกรณีเขายังขึ้นเขาจะย่อไม่มาซ้อนตรงนี้นะ1968แล้วเขาจะขึ้นไปนะครับเวลาขึ้นไปเนี่ยเป้าหมายเนี่ย เวลาเราจะวัด TP5 เนี่ย นะครับเราต้องรู้อะไรครับรู้ low 2เรารู้ high 3รู้ low 4นะครับ สมมติว่า4มันลงมาไม่หลุดตรงนี้นะครับตรงนี้ใช้ได้ เราก็จะวัดเป้าหมายคร่าวๆประมาณนี้ นะครับใช้ low 2คลิกนะไปบนตัวนี้นะ Fibonacci expansion นะคลิก low แล้วก็คลิก high นะครับ high low 2 high 3แล้วก็ low 4 low 4เรายังไม่รู้เพราะว่ามันกำลังซึมซึมมาใช่ไหมแต่เราคาดการณ์ว่ามันมีโอกาสจะลงมาถึงประมาณนี้นะครับถ้ามันลงมาไม่หลุด 1968 เนี่ยเป้าหมายนี้พอได้ นะครับเดี๋ยวเขาจะกลับไปขึ้นเป็นเทรนขึ้นเป็นยก high ยก low ยก high ยก low ยก high นะครับเป็นขึ้น 1 2 3 4 5 นะครับอันนี้กรณีที่เขาขึ้นเป็นเทรนนะ แต่ถ้าเป็นอย่างอื่นนะมันจะต่างไปนิดหนึ่งมันอาจจะเป็น sideway ยก high ยก low ยก high แบบนี้อาจจะเป็นเด้ง3ขาแต่ถ้ามันเป็นเทรนก็คือขึ้น5นะครับคือถ้าเราดูในภาพลองๆมันจะเห็นประมาณนี้ขึ้นขึ้นย่อๆขึ้นย่อๆนะครับ อันเนี้ยถ้าเป็นแบบ5ขาเนี่ยจะเป็นเทรนแต่ว่าถ้ามันขึ้นเป็นขึ้นย่อขึ้นเนี่ยแล้วมันพักลงมาลึกๆอันนี้อาจจะเป็นการ sideway up นะมันจะต่างไปนิดนึงนะครับแต่ว่าเคสเนี่ยเราโฟกัสว่ามันน่าจะเป็น เทรนไปก่อนนะครับ แต่ที่ผมพูดเนี่ยมันเป็น นะครับการคาดการณ์นะการคาดการณ์ซึ่ง พอเราก็ต้องมาตามดูที่ว่ามันเฉลยมันเป็นไปตามที่เราว่าไหมมันจะย่อมาก่อนไหม แล้วมันจะหลุด low ไหมนะครับถ้าไม่หลุดมันก็กลับตัวขึ้น แต่ถ้าหลุด low มันหลุดหัวตรงนี้นะครับมันก็จะกลายเป็นลงนะครับมันคล้ายๆแบบนี้นะ ลักษณะการย่อลงมาการเด้ง นะครับถ้าเด้งน้อยๆมันก็จะลง ทำ low ใหม่อันนี้ก็คล้ายกัน นะครับไอเดียของ XAU ภาคกลางวันประมาณนี้นะภาคบ่ายนะครับเรามีอีก2ข่าวแต่ว่า มันไม่ค่อยรุนแรงครับเดี๋ยวผมดูให้ทีนะว่าค่าไหนมันมี นัยสำคัญนะครับก็จะอัปเดตให้ที แล้วก็เมื่อกี้สมาชิกถามผมว่าอะไรนะเมื่อกี้ US 30นะครับไม่มีสถานะเข้าหน้าไหนดี นะครับหมายถึงตัวดาวโจนส์ฟิวเจอร์นะ ดาวโจนส์ฟิวเจอร์นะครับ เมื่อคืนเรา buy มาเนาะ นะครับก็ ดาวโจนส์ฟิวเจอร์ก็คล้ายกันนะครับดูตรงนี้นะ อันนี้ใน time frame 1ชั่วโมงเราเห็นว่าเขาทำ low 0ไว้ high 1ไว้ใช่ไหมครับ แล้วก็ที่ sideway down เนี่ยทำ low 2ไว้อันนี้เลยนะ คือตอนนี้ผมคิดว่ามันจะขึ้นก่อน วิธีการวัดเป้าหมายคร่าวๆนะครับ เราใช้ Fibo ตัวนี้นะ expansion นะครับคลิก low คลิก high แล้วก็มาวาง low ที่ยก คือถ้าดู pattern เนี่ยมันน่าจะขึ้นมาทางนี้ หรือทางนี้ นะครับแต่ถ้ามันเวลาขึ้นเนี่ยมันอาจจะมีย่อทีหนึ่ง นะครับแต่จะไม่ทำ low ใหม่ นะครับถ้าย่อมาโซนตรงนี้ buy นะครับได้เปรียบนิดนึงนะ buy แล้วก็ ค่อยมา TP 1ที่นี่ นะครับ เมื่อผ่าน high ที่มานะครับ TP 2โซนนี้2โซนนี้ อะไรประมาณนี้นะถ้างั้นเดี๋ยวผมแคปหน่อยแล้วกันนะ US 30 US 30ก็ยังมองว่าเป็นการเทรดสั้นๆนะถือยาวยังไม่ได้นะครับ เว้นแต่ว่ามาที่เราเหลือเยอะ พอที่จะทนเขาเหวี่ยงได้นะครับ US 30นะแคป เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมตอบในกลุ่มแล้วกันนะคลิปนี้เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ